อยากดูใจธรรมชาติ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 
อะไรอะครับ
ธรรมชาติ
อะไรกัด หืม
มือ น้ำ
ใช่เหรอ ไหน มาดูสิ โอ้ ไหนมาดูสิ น้ำเหรอ อืม อืมใช่เหรอลูก ใช่น้ำเหรอ ไม่ใช่ไป อ่ะฮะ
มา น้ำกันนี่นะ
อืม
น้ำกันนี่นะ
น้ำนะมันไม่มีปากกัดลูก น้ำทิ่ม
เอาเสียง
อืม
ตัวนี้น้ำไปไปดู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 
อืม Happy birthday to you ดิ เพลงนี้ร้องได้ทั้งวันทั้งคืน
ดู
อ่ะ ให้แม่ช่วยเหรอ
บัว
ทำอะไร หืม ทำอะไร อะไรสิให้หยัง ให้แม่เหรอครับ
ไป
หืม
จะมาดับไปชิค
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไป เอ้า ไม่เอารถแมคโครอ่ะ ให้แม่ช่วยอีกแล้ว เออ แหมได้ ได้ดอกไม้แล้วลืมแมคโครเลย หืม เสียงคน
ตรงนั้นไม่น้ำ
อืมมีน้ำลูกมีน้ำครับ
ตรงนั้นไม่น้ำ
ใช่ในในป่านะมันมีน้ำหมดเลยลูก เวลา
ในในมีน้ำสองอัน
ใช่ แต่ตังไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำหมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค เก่งมาก
น้ำดอกกระบน
เออน้ำอยู่ข้างบนแล้ว
น้ำสองอัน
อืม
ทางไปไปได้
ใช่
ไปทางนู้นไปทางตรงไป
เออ
หยุด
เฮ้ยอย่าไปจับ อย่าไปจับ นี่ มันเป็นรูมดแล้วนะ เดี๋ยวมดลิ้นไฟกัดดิ ไป ไป
เลยไม่ผ่าน
เออ มดลิ้นไฟเดี๋ยวกัดดิ ไป
ตัวนี้